ธรรมะสวัสดี ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับฟังเรื่องนิทานชาดก ที่มาจากคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนรับฟัง กรุณากดติดตาม เพื่อเป็นการสร้างสะพานบุญให้กับศาสนาสืบไป นิทานชาดก พระเจ้า500ชาติ ตอนที่ 2 นันทิวิสารชาดก โคเจ้าปัญญา เมื่อครั้งที่พระเจ้าคันธละครองราชสมบัติอยู่ในเมืองตักศิลา แคว้นคันธละ ครั้งนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีฐานะปานกลาง เขาเป็นคนชอบพูดจาหยาบคายจนเป็นนิสัย อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ลูกโค ซึ่งเป็นของทำบุญมาตัวหนึ่ง เขาจึงตั้งชื่อว่า นันทิวิสาร พราหมณ์นั้นรักโคทิวิสารมาก จึงดูแลอย่างกับลูกของตน นอกจากจะให้กินหญ้าอย่างโคทั่วๆไปแล้ว ก็ยังให้กินข้าวยาคู และอาหารดีๆ อย่างอื่นอีก เมื่อเวลาผ่านไป โคนันทิวิสารได้เจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งเป็นโคหนุ่ม มีร่างกายที่แข็งแรงอุดมสมบูรณ์ และมีพละกำลังเป็นพิเศษยิ่งกว่าโคทั่วๆไป วันหนึ่ง โคนันทิวิสารคิดขึ้นมาว่า พราหมณ์ท่านนี้ได้ดูแลเรามาเป็นอย่างดี ด้วยความเอาใจใส่ จนกระทั่งร่างกายของเรานั้นเติบโต มีพละกำลังมหาศาล ไม่มีโคอื่นใดในชมพูทวีปเทียบเท่าได้ ควรจะใช้พละกำลังนี้เข้าแลกทรัพย์สำหรับค่าเลี้ยงดู จะได้ตอบแทนบุญคุณของพราหมณ์ผู้มีน้ำใจคนนี้บ้าง เมื่อคิดดังนั้น โคนันทิวิสารก็เข้าไปหาพราหมณ์แล้วกล่าวขึ้นว่า ท่านพราหมณ์ ถ้าท่านอยากได้ทรัพย์เพิ่มขึ้น ท่านจงไปหาโควินทกะเศรษฐี ไปท้าเขาว่าโคของเรานั้นสามารถลากเกวียนบรรทุกได้ถึง100เล่ม ให้เคลื่อนที่ไปได้ ถ้าเขาไม่เชื่อ ก็จงเดิมพันกับเขา เป็นเงินสัก 1,000 กหาปณะ พราหมณ์ดีใจที่โคนันทิวิสารมีน้ำใจเช่นนั้น จึงไปท้าพนันกับเศรษฐีโควินทิกะ โควินทิกะเศรษฐีนั้นไม่เชื่อว่าจะมีโคที่มีพละกำลังเช่นนั้นจริง จึงไม่ให้ความมั่นใจ แต่เมื่อพราหมณ์รุกเร้ามากขึ้น ว่าโคของตนนั้นทำได้แน่นอน โควินทิกะเศรษฐีคิดว่าเป็นเรื่องโกหก จึงท้าพนันว่า เราจะพนันสักเท่าไหร่ดี พราหมณ์รับพนันด้วยความดีใจ เอาสิ สัก 1,000 กหาปณะดีไหม โควินทิกะเศรษฐีตอบตกลง เมื่อถึงกำหนด พราหมณ์ก็ให้โคนันทิวิสารอาบน้ำประพรมน้ำหอม ประดับพวงมาลัยที่คอ แล้วนำไปเทียนแอกลากเกวียน100เล่ม ซึ่งในเกวียนนั้นบรรจุไปด้วยกรวดหินดินทรายเต็มทั้งหมด ผูกติดกัน จอกเรียงอยู่เรียงรายนั้น วันนั้น พราหมณ์ตื่นเต้นเกินไป เพราะกลัวจะเสียเงินเดิมพัน จึงตวาดเสียงดังอย่างหยาบคายว่า ไปเร็ว ไอ้เจ้าโคขี้โกง เจ้าจงลากเกวียนไปให้ไว เจ้าโคขี้โกง จงฉุดเกวียนไปเร็วๆเดี๋ยวนี้สิเว้ย เร็วๆ โคนันทิวิสารเมื่อได้ยินคำหยาบคายเช่นนั้น ก็รู้สึกว่า พราหมณ์ท่านนี้ชอบพูดจาหยาบคายไม่เข้าท่า ดูสิ มาร้องด่าว่าเราเป็นไอโคขี้โกง เมื่อคิดได้ดังนั้น โควินทิสารจึงอยากสอนพราหมณ์ให้รู้สำนึก จึงแกล้งยืนเฉยเสียอย่างนั้น ไม่ยอมขยับเขยื้อนแม้แต่ก้าวเดียว โควินทกะเศรษฐีเห็นเช่นนั้น ก็หัวเราะชอบใจ ฝ่ายพราหมณ์ก็น่าเสีย เพราะต้องจ่ายเงินค่าพนันถึง 1,000 กหาปณะด้วยความเสียดายเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์ปลดโคออกจากเกวียน แล้วเดินเข้าบ้านด้วยความเสียใจ ล้มตัวลงนอนด้วยความหมดอาลัยตายอยาก โคนันทิวิสารเห็นเจ้านายของตนทุกโศกอยู่หลายวัน ก็รู้สึกสงสารจับจิตจับใจ จึงเข้าไปปลอบว่า เห็นท่านเป็นทุกข์แล้ว ข้าปวดใจเหลือเกิน แต่ที่ท่านต้องได้รับผลอย่างนี้ ก็เพราะท่านพูดจาหยาบคาย ดุด่าข้านั่นเอง ข้าอยู่กับท่านมานาน ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ เคยทำอะไรให้เดือดร้อนสักครั้งไหม ข้าเคยทำให้ข้าวของของท่านแตกเสียหายบ้างหรือไม่ ข้าเคยทำร้ายใครไหม ข้าเคยคดโกง เคยทำตัวเกเรหรือเปล่า ข้าเคยถ่ายหนักถ่ายเบา เรียดราดหรือไม่ พราหมณ์ตอบว่า เจ้าไม่เคยทำเช่นนั้นดอก โคนันทิวิสารกล่าวว่า ก็เมื่อเป็นอย่างนั้น ทำไมท่านจึงดุด่า ตวาดใส่ข้า ว่าเป็นไอ้เจ้าโคขี้โกงเล่า นั่นมันเป็นความผิดทางวาจาของท่าน จึงทำให้ข้ายืนเฉย ไม่อยากลากเกวียนไปเลย ต่อไปนี้ ท่านจงไปเดิมพันกับเขาใหม่ คราวนี้ให้เดิมพันสัก 2,000 กหาปณะ แต่ข้าขอร้องท่านอย่างหนึ่ง ท่านอย่าได้เรียกข้าว่าไอ้เจ้าโคขี้โกงอีกเลย อย่าได้กล่าวคำหยาบๆคายๆกับข้าอีก แล้วข้าจะลากเกวียนไปให้ท่านชนะเดิมพันอย่างแน่นอน พราหมณ์เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกมีกำลังใจ คลายความเศร้าโศกขึ้นมาฉับพลัน รีบลุกขึ้นแต่งตัว แล้วรีบเดินทางไปที่บ้านเศรษฐี ท้าพนันอย่างคราวก่อน แต่คราวนี้เพิ่มเดิมพันเป็น 2,000 กหาปณะ เมื่อถึงวันกำหนด พราหมณ์ก็ได้เตรียมเกวียน 100 เล่มเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้โคนันทิวิสาร อาบน้ำประพรมน้ำหอม ประดับพวงมาลัยที่คอ แล้วนำไปเทียมด้วยความรู้สึกมั่นใจเป็นพิเศษ เขาก็ได้ลูบหลังโคนันทิวิสารไปมา พลางกล่าวว่า นันทวิสารลูกพ่อเอ๋ย พ่อจงลากเกวียนไปพ่อ พ่อมหาจำเริญ พ่อจงย่างก้าวไปข้างหน้า จงลากเกวียนไปบัดเดี๋ยวนี้เถิด โคนันทิวิสารรู้สึกพอใจในถ้อยคำของพราหมณ์ จึงก้าวไปข้างหน้าออกแรงลากเกวียน100เล่ม ด้วยกำลังทั้งหมดที่มีเพียงครั้งเดียว เกวียนทั้ง100เล่มนั้นก็ขยับเขยื้อนไปทันที เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เศรษฐีเห็นก็ตกใจ ไม่นึกว่าโคนันทิวิสารจะสามารถลากเกวียน100เล่มได้ ทำไมจึงมีพละกำลังมหาศาลเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ เมื่อการแข่งขันจบลง เศรษฐีต้องยอมจ่ายเงิน 2,000 กหาปณะให้แก่พราหมณ์ ชาวบ้านที่พากันมาชมนั้น ต่างรู้สึกอัศจรรย์ใจ ในเรี่ยวแรงของโควินทิสารเช่นกัน พราหมณ์นั้นได้กำไรมา 1,000 กหาปณะก็ยิ้มอย่างสบายอกสบายใจ ฝ่ายโคนันทิวิสารก็ดีใจเช่นกันที่ได้ตอบแทนเจ้านายของตน คำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดทำให้คนเรานั้นได้ดีได้ชั่วก็ได้ พุทธศาสนสุภาษิต โมกขังกัลยาณิยัง สาธุ เปล่งวาจางาม ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ธรรมะสวัสดี จัดทำโดยธรรมะเรดิโอ นิทานชาดก หลักธรรมชีวิต